ครับ ช่างโซดาแฟมิลี่มาแล้วครับ เอาครับ นี่นะครับ มายาแนวด้วยครับ ยาแนวตากฝนละมื้อนี้ นี่ครับ กับพี่จวบกับพ่อน้องนะครับ กับพ่อ
ทีมเวิร์คครับ ทีมงาน
กับเด็กๆ นะครับ เอาตั้งแน่นทั้งนั่งเลยนะครับ มัน
ตั้งจ่อๆ กันนี่แหละครับ
ที่มาย่านฝน
นั่นบ่ได้
เฮ็ดตากฝนตากเมื่อยนะครับ เอ้ย อ๋อ สิมาทำดู เกือบมีบ่ มีบ่
นี่
มาแล้ว นั่นน่ะ เอามาลูกชาย
อันนี้ด้ามค้อนเสียงอยู่นั่น
มา อย่าเนี่ย พวกกันยาหลินยามวย
นั่น แล้วก็เขาไปเหยียบไว้เด้อ มันก็ขึ้นมันเรื่อง
อยู่ที่กูจะให้เนาะ ยา เกี่ยวเก็บยาไม่เกี่ยว เฮ้ย ว่า
มานะ
หยิบยา มาลง มาลง ลงมา ยาโพด ยาเนี่ย
เอาเงินน้ำนี่หลองนี่สิ
บ่นี่แม่ ยาแนวนี่มันยาแม่
น้ำอยู่ในร่อง
บ่เกี่ยวกัน ว่ายาแนวมันแหลว บ่ได้ว่าน้ำในร่อง
พูดมา
เตรียมไว้แล้ว ก็ เตรียมไว้แล้ว
ยาวมาตัวหล่อ เดี๋ยวกูกำลังแล้ว เดี๋ยวมึงให้รวด มึงแล้วก่อน มึงให้เลย กูแล้วก่อนเนี่ย เดี๋ยวน้อยอยู่เนี่ย
นี่ตาสิฟ้าลองสิ
มึงให้เลย เดี๋ยวกูกำลังแล้ว กูย้ายเบิด ไม่ยัง
บ่ได้เว้าหยังเลยครับ ยาแนวเลง
เฝ้า เป็นสิมาอีก เป็นข้อสอง
กูก็เลยค่อยเปียกไปนำ
นี่พูดของยังน้ำก็ได้ก็ว่าซุ่มลางคน
เนาะ
อืม พ่อมกเลยโซ่ แกมันบ่อน มาเบิ่ง
ยังปลา
เออแกมันเขานอนเลยยังว่าแกมันบ่อนแนวที่แตก แนวมาจ้อง
ครับนี่นะครับวันนี้จบกันไลเสร็จนะครับ คลิปนี้ไปก่อนครับ ฝากเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณานะครับ
มาทำ
ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ
มาบอกพอดี
ครับ